เมื่อสาวชาวทุ่งเจ้าได้อยู่กรุงเมืองหลวงบัดเดี๋ยวนี้
สวัสดีนะครับ ชีวิตบ้านทุ่งเออสำหรับผู้ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้ชีวิตบ้านทุ่งพามา เอ่อเก็บเห็ดโคนนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงเอ่อฝนลงนะครับ แล้วก็ มีโอกาสได้กลับบ้านมา เอ่อหาเห็ดนะครับ วันนี้ก็เจอนะครับ เห็ดมีเห็ดโคน นี่ครับ สังเกตครับ หัวเพิ่งเริ่มโผล่เท่านั้นครับ ถ้าไม่สังเกตดีๆเนี่ยมองไม่เห็นเลยครับ เห็นไหมครับ โอ้โห นี่ นี่ครับ สังเกตนะครับ หัวยังไม่โผล่มาเลยนะครับ คือเวลาหานี่ถ้ามองไม่ดี ไม่ไม่เห็นเลยนะครับอันนี้ แต่ว่าบ้านเรียกว่าเห็ดโคน เห็ดเป็นเห็ดเห็ดปลวกใหญ่นะครับ หรือว่าเห็ดโคนใหญ่ ถือว่าเป็นของดีบ้านทุ่งเลยครับ จะได้เก็บกันประมาณปีละ ปีละครั้งครับ ประมาณเดือนนี้ครับ ช่วงเข้าพรรษา คือเดินกว่าจะหาเจอนี่เดิน เอาสั้นสั้น เป็นครึ่งวันเลยนะครับเนี่ย นี่นะครับ สังเกตนะครับ
หมูไม่ใช่หมูน้อยนะไม่ใช่
ก็ จะ เล็กๆนะครับ หัวเล็กๆนี่นะครับ
ไม่ใช่หมูน้อยเจ้าของมันติดเอาไว้แค่นั้นแหละ
นี่ โอ้โห นี่นะครับ หัวกำลังเริ่ม เอ่อ จะโผล่ออกจากดินนะครับ นี่ครับ สังเกตดีๆ ถ้าสังเกตเห็นนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ ถ้าขูดดินออก มันจะโชว์หัวนะครับ เนี่ย เป็นแค่หัวตุ่มๆขึ้นมาจากดิน แค่นิดเดียวเท่านั้นครับ คือถ้าเดินหาถ้าไม่สังเกตดีๆเนี่ยจะมองไม่เห็นเลยครับ เหยียบลงหน่อย เหมือน
นาน
ชีวิตบ้านทุ่งจะเหยียบดอกเห็ดไปด้วยนะครับ มองไม่เห็น <laughs> นี่ครับ อ่าเดี๋ยวผมลองมาดูการเก็บกันนะครับ นี่ครับต้องกวาดให้เอี่ยมอย่างนี้นะครับ แล้วก็ เอ่อเนี่ยครับ ขูดหรือว่าอะไรหา ที่มันโผล่ออกมา นี่ครับอย่างเช่นตรงนี้ นี่ครับเสียบแล้ว งัดออกมานะครับ ชีวิตบ้านทุ่งหรือว่าคนบ้านนอกอาจจะ เคยเอ่อชินนะครับกับ สถานการณ์หรือบรรยากาศแบบนี้ครับการเก็บเห็ดปลวกหรือว่าเห็ดโคนนะครับ ช่วงนี้ได้มีโอกาส กลับมาที่ บ้านครับต่างจังหวัดช่วงออกพรรษาก็เลยมีโอกาสได้เข้ามา ถ่ายวิดีโอด้วยนะครับ เอาไว้ให้เพื่อนๆ ที่ติดตามหรือว่า อยู่ในกลุ่มนะครับ ได้ชมกัน นี่นะครับ เห็นไหมครับ นี่เป็น เห็ดนะครับ ต้อง ดูดีๆนะครับ นี่ครับ เห็นไหม แต่อาจจะมองไม่เห็นนะครับถ้าไม่ถ้าไม่ ดูดีๆนะครับ
ก็คือหัวเนาะ เนื้อพวกไอ้ เสียง
เนี่ยครับสังเกตนะครับ ตรงนี้นะครับ
หนูไม่ไปแค่อ่ะ
มีหนึ่งนี่ก็ต้องมีสองแล้วอ่ะ
แม่พูดถึงว่าถ้ามันแบบเป็น เรื่องเลยนะ มันเรื่องเป็นกระทงไม่ใช่น้อยนะเนี่ย ถูกนะนะ
พี่สองว่าหมูนี่จะเต็งกว่าเมื่อกี้นะ
อืม
นั่นหนึ่งเนาะ จะเพราะว่ามันเรามองไม่เห็นหักเนี่ย
อืม
เนี่ยดูเนี่ยพี่เนี่ยงั้นเลยเนี่ย นี่นะครับ คือขึ้นจะขึ้นแบบเป็น ลำเป็นกลุ่มนะครับ เป็น เนี่ยจะรวมกัน ตรงนี้นะครับ นี่ครับ บรรยากาศนะครับ เดินป่ารอบข้าง นี่อยู่แถว หลังบ้านนะครับมีเป็นเขา เป็นป่าอยู่นะครับ บรรยากาศ
มาปั๊บนี่ปั๊บ
นะครับ นั่งปักหลักอยู่ตรงนี้นะครับ เอาใส่มือนี่ครับเนี่ยคุณ เป็นเห็ดโคนนะครับ ของดีบ้านทุ่งเลย นี่ครับ
รักน้องนงเยาดังเหมือนเงาที่ติดตามเห็นใจไหม นงลามใจว่าความลุ่มร้อนได้เจอหน้าสาวรักลุ่มเราใจร้อนร้อนแม้ได้น้องกอดนอนนั้นดังขึ้นสวรรค์ชั้นบนแม้ได้น้องกอดนอนนั้นดังขึ้นสวรรค์ชั้นบน
ดอกไม่ใหญ่แต่หวาน ทานได้ ไม่หวานก็ที่อื่นแล้วกันเออ
คือ งี้นะครับ คือเห็ดแต่ละที่นะครับ คือเวลาขึ้นหรือว่าเรามาเก็บเนี่ย คือรสชาติของเห็ดแต่ละที่เนี่ยคือจะมีความแตกต่างกันไปนะครับ แต่ในโซนที่ที่ที่เก็บอยู่นี้ครับ รสชาติคือจะหวาน ครับ จะหวานกว่าในโซนอื่นที่เป็นอำเภอเดียวกันครับ ในคำขวัญ เห็ดโคนรสดีนะครับ <laughs> นี่นะครับ เห็ด โอ้ย หัวเล็กเด้อหมูอ่ะ มีเล็กลักหนึ่งแบบนี้
ก็พูดถึงว่าถ้ามันอยู่คนเดียวมันโผล่ขึ้นมาพี่น้องไม่ใช่น้อยกันนะ
อึ๊บนี่
อืม
นี่นะครับ เห็นไหม นี่ครับ
อืมยังเหม็นยังเหม็นที่ปีกมันเป็นทีม
นี่ครับ
เป็นโคนหัวเล็กแดงงาม
นี่ครับ
ตาม
เดินทางมา สามร้อยกิโลเมตรครับ
อย่างน้อยๆต้องแกงนะพี่ ไว้เนี่ยจับทิ้งไว้นะในในถุงถุงสอง
แต่มาจาก
ถุงใส่เบียร์แล้วอะ
กรุงเทพ ถึงบ้านห้าร้อยกิโลเมตรครับ
ถุงถุงแบบวาง
กลับมาเพื่อจะมากินเห็ดโคนนะครับ <laughs> คือไม่ได้กินนานครับ
ทุกตัว
แล้วก็ นานๆแล้วก็แบบอยากจะกินครับ แต่ถ้ากลับบ้านต้องกลับช่วงนี้ครับ ช่วงประมาณเข้าพรรษาครับ เป็นจะเป็นช่วง เออเข้าออกพรรษาครับไม่ใช่เข้าพรรษา จะเป็นช่วงที่เห็ด เอ่อโคนนะครับ จะขึ้นนะครับ แต่ทุกพื้นที่ก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับ ประมาณเดือนนี้ครับ ทุกที่
ตอนเข้าพรรษา
ออก ออกพรรษา
ปลายพรรษาให้เจ้า
นี่เป็นเห็ดโคนใหญ่นะครับ ที่บ้านที่อื่นนี่ผมไม่ทราบว่าเรียกว่าอะไรนะครับ แต่ว่า
ทำไมคุยทำไมคุยหลงนะ
ที่
เออ
บ้านจะเรียกเป็น เห็ดโคนใหญ่นะครับ จะมีเห็ดโคนลามครับ เห็ดโคนมะดำ แต่ส่วนนี้จะเป็นเห็ดโคนใหญ่ นี่ครับขุดออกมา นี่ครับ จาวปลวกยังติดอยู่เลยครับ <laughs> หัวแหลมๆ <laughs> เกือบมองไม่เห็นนะครับ เอามือลูบหากันขนาดนี้เลยครับ
ถ้ามันนี่ ฉันลกมาดุมนะพี่เนาะโอ้โหเห็นไหม ต้อง บอกมีคน นี่ยังบอกไม่ทันนะนะ ต้นนี้ก็เรียกกันรู้
งูงู งูอะไรพี่เมื่อกี้ นี่คือ นี่กลุ่มเดียวนะครับ คือ ต้องดูดีๆนะครับ ไล่เก็บให้หมดครับ <laughs>
ของหายาก
มีคนมาหาเยอะนะครับ เมื่อกี้นี้ เดินสวนกันเลยครับ <laughs> อยู่ที่ดวงใครเหมือนกันครับ หา อยู่ข้างทางน้ำพอดีเลย แต่น้ำแห้งครับน้ำไม่มี โอ้ทำมันแล้วกรอบฮักเสียงดังคัดมัน
อ่ะโอ้โหหนังมันมีว่ะเก็บไปนะมึง
แต่ก็โป๊แล้วเนาะ
เราแบบ ก็ดูคลิปเยอะเก็บเสียบเราไง โอ้ยกบแบบนี้แบบนั้นเลยนะ
นี่ครับเก็บเสร็จก็เอาดินปิดไว้ครับ นี่ครับที่ขุดมาก็เสร็จก็เอาดินกลบกลับ เหมือนเดิม
ปีหน้า
เพราะว่า เห็ดโคนนี้ถ้า ถ้าขึ้นนะครับถ้าสมมติว่าถ้าตรงนี้ขึ้นนะครับ คือปีหน้าเนี่ยเราสามารถจะกลับมาเก็บหรือว่าหาจากที่เดิมได้นะครับถ้าปลวกที่ว่าเราเก็บ ตอนที่เราเก็บเนี่ยคือ เกิดแรงกระทบกระเทือนกับปลวกที่อยู่ตรงจุดนี้นะครับ คือถ้าปลวกไม่ตายหรือว่าไม่ย้ายหนีไปเราก็จะได้เก็บที่ตรงเนี้ย แบบประจำนะครับทุกปี ก็จะขึ้นซ้ำของเป็นปีหน้าครับ เวลาเวลาประมาณเนี้ยก็สามารถมาเก็บได้ตรงจุดนี้อีกรอบนะครับ เอ๊ะเดินหายดีนะระแวกเนี้ย จะไหลไปอีก อ๋อหนาหนึ่ง นี่โอ้โหพี่วิ อ้าว นี่ นี่ นี่
เออ
นี่ <laughs> ดอกอวบมากครับแค่นี้ แล้วแต่แต่ป่องช่วงนี้นะครับ ป่องช่วงก้นก้นดอกอย่างนี้รีบลงมา หักในดังโป๊ะเลยนะครับเนี่ย สดจากป่าครับ เสียงพอแล้วนะ
เอาอะไรวะ ทิ้ง ผมขโมยของในหวานนั่นเลยเนาะ เอาไว้เลยเนี่ย
บางคนก็ชอบแบบหรือเออบางคนชอบทานแบบบานนะครับ หรือว่าตูมเลยส่วนมากจะชอบเห็ดแบบให้มันตูมๆครับ ถ้าเห็ดบานก็เอาไปดอง แต่สายนี้มาเจอเห็ดอะไรเห็ดโคนอะไรที่เป็นคนเก็บหมดครับผม คนเล็กคนใหญ่เจอเก็บทุกอย่าง
ขอให้ขอให้เป็นคน
ขอให้เป็นเห็ดโคนอย่างเดียวครับ นี่ครับมีจาปลวกเห็นจาปลวกไหมครับ ขาวๆ เป็นจาปลวก เอาดินกลบไว้นะครับ เดี๋ยวจะโดนน้ำแล้วโดน ลมโดนแดดไป ยอมจริงๆ เป็นผมนี่มองแทบไม่เห็นเลยนะครับ คือต้องดูดอกที่มัน คือดอกที่มันใหญ่กว่าคนอื่นนะครับ โผล่ดินมาแล้วก็ค่อยมาควานหาดอกเล็กๆที่มัน ยังไม่โผล่จากดินนะครับ รอบต้นไม้นะครับทีนี้ ขึ้นรอบเลยครับ เห็นไหม <laughs> มีหลบซ่อนอยู่ด้วย
แต่ไม่มีไม่หา
อืม
ดูจอมกลางนะพี่ที่เขียทับกันอะ แล้วเรามองไม่เห็นแล้วนะ อ๋อ ก็ได้แถวนี้แหละ <laughs> ดูนี่นะครับ หัวเล็กนะครับ <laughs> มาใหญ่ตรงนี้ นี่ครับปลวกยังติดอยู่เลย ไม่เลื่อม บรรยากาศรอบๆนี่ครับกลับมาพักผ่อน เข้าป่าฟังเสียงนกเสียงกาครับ อยู่เสียงธรรมชาติ เอาน้ำมา
ไก่น้ำนะเนี่ย ไก่น้ำนะไก่มีเนื้อนะ
อยู่ตรงทางน้ำพอดีนะครับ อยู่ข้างๆ
มาเจอนี่เออ
นี่ มาเจอนี่ อาบน้ำก่อน
มันเป็นเราเดินรับน้ำที่มันเป็นนี่โอ้โหไอ้ทำน้ำสุดอะคงน้ำสุด
เป็นวงเลย <laughs> นี่ครับ นี่ครับ ขึ้นตั้งแต่ตรงนี้นะครับ <laughs> เอาสลอกนี่นะครับ ไม่เอาจะมาถ่ายวิดีโอ
เดี๋ยวคืนนี้เราจะมา ส่องกลางคืนกันต่อนะครับ เพราะว่าเตรียมไฟฉายอะไรไว้ส่องกลางคืนนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยว ไม่รู้จะเจอหรือเปล่านะครับ
ไม่เยอะนะ
โปรดติดตามชมนะครับ
เราไปตาป่าบางทีไฟเราแบบมันทีมันจะชอบเสียงใช่ไหม
อืม
ไฟไฟชอบไม่คน
โอเคครับ ครับงั้นคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับ
ที่ตาฟ้าแค่นี้
สวัสดีครับ
มีรักพักดีไว้ให้ถึงตายก็ไม่เปลี่ยนแปลง เคยนั่งอยู่ริมคันนา ควายกินหญ้ามาคุยกัน ที่ผักน้ำพริกน้ำปลาละมาแบ่งปัน เหน็ดเหนื่อยแค่ไหนหัวใจของเราสุขสันต์พี่แลหาแจ่มจันทร์จอมขวัญจะอยู่ที่ไหน หน้าหนาฝนมาอีกแล้วแก้วเอ๋ย